อัปเดตล่าสุด iPhone ต่อไปอาจจะไม่ได้ใช้พอร์ต Lightning อีกต่อไปแล้วนะครับผมมันคืออะไรยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆเรื่องนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นมาสักพักแล้วนะครับผมเกี่ยวกับการที่คณะกรรมการยุโรปเนี่ยได้มีการจัดตั้งมติขึ้นมานะครับผมเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เขาบอกว่าจะต้องใช้เป็น USB-C เท่านั้นถ้าจะเข้ามาขายในฝั่งของยุโรปนะครับตอนนั้นก็ตั้งขึ้นมาโอ้โหเป็นเรื่องเลยนะครับว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้ทาง iPhone ทาง Apple เนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนตามหรือเปล่าจะต้องโดนบังคับตามไหม Apple ยังจะต้องแบบ ปีกล้าขาแข็งว่าฉันจะใช้ Lightning อยู่นะครับตรงนั้นเนี่ยก็เป็นประเด็นขึ้นมาแต่ก็ยังคงซาซาหายไปแล้วก็ยังคงเห็นพอร์ต Lightning ในตัวของ iPad Gen 9 พอร์ต Lightning ในตัวของ iPhone 13 อยู่นะครับผมแต่ล่าสุดนะฮะเขาก็มีมติออกมายืนยันเรียบร้อยแล้วว่าคณะกรรมการยุโรปเนี่ยเขาได้โหวตนะครับผมให้มติตรงนี้ผ่านแล้วนะครับผมที่ว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่จะเข้ามาขายในฝั่งของยุโรปต้องเปลี่ยนไปใช้ USB-C ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะครับผมตัวหูฟัง headphone เอ่ยลำโพงเอ่ยรวมไปถึงกล้องดิจิตอลก็ตามนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันถือว่าเริ่มที่จะมีข่าวว่าเป็นจริงขึ้นมาแล้วแล้วแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่าเฮ้ยมันจะส่งผลกับทาง Apple จริงๆแล้วใช่ไหมนะครับผมเพราะว่ามติตรงนี้นะครับเขาก็อยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนไปใช้ในเรื่องของการชาร์จไร้สายมากยิ่งขึ้นหรือนะครับผมอาจจะใช้หัวชาร์จเนี่ยที่เป็นมาตรฐานเดียวกันเพื่อลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ลดการชาร์จที่มันหลากหลายบางคนก็จะใช้ Lightning บางคนก็ใช้ USB-C เนี่ยมันเกิดขยะอิเล็กทรอนิกส์นะเขาว่าเป็นประมาณนั้นนะครับผมซึ่งจุดนี้เนี่ย Apple จะมีการเปลี่ยนตามหรือเปล่าหรือ Apple อาจจะฉีกไปเลยนะครับผมฉีกไปเลยซึ่งคิดว่า ในฝั่งของ iPhone 14 ที่กำลังจะออกมานี้นะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปไม่ทันนะ ซึ่งคาดว่าอาจจะมีการไปปรับในฝั่งของ 15 16 ในอนาคตหรือเปล่าว่าเฮ้ยอาจจะเห็น USB-C ในตัวของ iPhone ไหมหรือว่าอย่างที่บอกไปฉีกแนวเลยไม่ใส่พอร์ตอะไรมาเลยไม่ต้องมีแล้วนะครับผมชาร์จไร้สายไปเลยเพราะว่าตั้งแต่ iPhone 12 มาเนี่ย Apple เขาก็ชูในเรื่องของการชาร์จแบบไร้สายเรียกที่ว่า MagSafe แปะด้านหลังปุ๊บก็ชาร์จได้เลยนะครับผมตรงนั้นเนี่ยแต่ถ้าพูดจริงๆตัว MagSafe ตัวนั้นมันก็ยังคงชาร์จไม่ได้เร็วเท่ากับตัวของสายนะครับผมแต่คิดว่าถ้า Apple อยากจะฉีกแนวเนี่ยก็ต้องเพิ่มกำลังในการชาร์จ MagSafe ให้มันมีกำลังแรงพอๆกับการชาร์จสายตรงนั้นไปถึงจะแบบว่าไม่ต้องใส่พอร์ตมา ก็ได้อะไรประมาณนี้ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าเฮ้ย Apple จะมีแนวทางในการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะแต่อย่างแรกก็ต้องมารอลุ้นกันก่อนว่า iPhone 14 หน้าตาจะเป็นยังไงหรือว่าเฮ้ยเขาจะเปลี่ยน iPhone 14 เลยหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าจะทันนะเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างอยากจะยังคงได้พอร์ตเป็น Lightning อยู่หรือว่าจะให้มันโดดมาเปลี่ยนเป็น USB-C หรือทางที่ดีก็ไปเป็นไร้พอร์ตเลยนะครับผมก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนิดนึงแล้วกันนะครับผมจะได้เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะเดี๋ยวตี๋ ice ก็จะได้เข้าไปตอบไปคุยกันนะครับผมว่าใครคิดเห็นอะไรยังไงกันนะครับฝากกด Subscribe ให้กับ Channel รีวิวไว้ด้วยนะฮะจะได้มาอัปเดตข่าวแล้วก็เจอรีวิวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝากนะครับผมแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นได้รู้ได้ทราบกันด้วยเขาจะได้ดูว่าเฮ้ยในอนาคต iPhone เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้พอร์ต Lightning อีกต่อไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ